สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆ จัดหนักจัดเต็มที่สนับสนุนโดย 388go.com โปรดระวังนะครับผมเว็บปลอมตอนนี้กำลังระบาดของแท้ต้อง @388go v2 เท่านั้นนะครับผมเฮียได้ปักหมุดลิงก์แท้ๆเลยนะครับผมไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับ หลังจากกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับผมจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเฮียซ้งรับทีเด็ดกันไปยาวๆกันเลยนะครับ
ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีเวเนเซียจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาแลนิตาน่าคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับเวเนเซียเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ 16 ลงเล่นทั้งหมดเนี่ย 9 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 5 ยิงได้ 7 เสียไป 15 ประตูมี 8 คะแนนส่วนซาแลนิตาน่าตอนนี้เนี่ยจมอยู่บ๊วยของกันโชเซเรียอานะครับโดยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 9 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 7 ยิงได้ 8 เสียไป 21 ประตูมี 4 คะแนน ผลงานล่าสุดของทางเวเนเซียคือการบุกไปแพ้ให้กับซาสซูโอโลมา 3-1 ส่วนซาแลนิตาน่าผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับเอมโปลีนะครับที่เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาด้วยกันในฤดูกาลนี้ไป 4-2 คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของซาแลนิตาน่าสมัยที่ทั้งคู่อยู่ในกันโชเซเรบีอิตาลีนะครับเกมนั้นเนี่ยเป็นซาแลนิตาน่าที่เอาชนะไปได้2-1 เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเวเนเซียก็เป็นซาแลนิตาน่านะครับที่เอาชนะไปได้2-1 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2020 นะครับเกมนี้เนี่ยในส่วนของ line up เกมที่ผ่านมานะครับเวเนเซียไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนหรือแม้กระทั่งผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับตัวหลักอย่างอีธานอัมปาดูที่ยืมมาจากเชลซีเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็กองหน้าอย่างเดวิด โอเกเรเก้นะครับก็ยิงประตูได้เรียกความมั่นใจได้ในเกมที่ผ่านมาพอสมควรส่วนทางซาแลนิตาน่ามีฟรองก์ริเบรี่นะครับยังโลดแล่นอยู่ในโลกฟุตบอลนะครับถึงแม้วัยจะใกล้เลข 4 แล้วแต่ก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้เด็ดดวงมากๆนะครับเป็น playmaker ให้กับซาแลนิตาน่าคอยคุมเกมในแดนกลางให้อยู่ คู่นี้นะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเวเนเซียเนี่ยน่าจะมาดีกว่านะครับเปิดราคามาเนี่ยให้เวเนเซียเป็นต่อถึงครึ่งลูกและเกมนี้เนี่ยมองว่าเวเนเซียอาจจะชนะแต่เฮียมองต่างนะครับเฮียมองว่าคืนนี้ซาแลนิตาน่านะครับจะบุกมายันเสมอเวเนเซียไปได้ดีไม่ดีเนี่ยลุ้นเอาชนะได้เลยนะครับมองว่าซาแลนิตาน่าค่อยๆปรับรูปเกมให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยแกนหลักอย่างฟรองก์ริเบรี่นี่แหละครับ คู่ต่อมานะครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีสเปเซียจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับสเปเซียเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ 17 ลงเล่นทั้งหมด 9 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 6 ยิงได้ 11 เสียไป 22 ประตูมี 7 คะแนน ส่วนเจนัวตอนนี้อยู่อันดับ 18 นะครับโซนท้ายตารางลงเล่นไปทั้งหมด 9 นัด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 5 ยิงได้ 14 เสียไป 21 ประตูมี 6 คะแนน ผลงานล่าสุดของสเปเซียคือการบุกไปแพ้ให้กับซามโดเรียมา 2 ประตูต่อ 1 ส่วนเจนัวนะครับบุกไปแพ้ให้กับโตริโนมา 3 ประตูต่อ 2 คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของเจนัว แล้วก็เป็นเจนัวนะครับที่เอาชนะไปได้ 2 ประตูต่อ 0 เมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของสเปเซียนั้นก็เป็นเจนัวนะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้ 2 ประตูต่อ 1 เมื่อวันที่ 24 ธันวาคมปี 2020 เกมนี้นะครับในส่วนของ line up เนี่ยสเปเซียในเกมที่ผ่านมา ก็ถือว่าไม่มีผู้เล่นตัวหลักที่เจ็บเลยนะครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงสุดคือสเปเซียเนี่ยมีขนาดทีมค่อนข้างจะเล็กนะครับทำให้การ rotation นักเตะเนี่ยยากพอสมควร ถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมการแข่งขันที่ค่อนข้างน้อย แต่ความฟิตมันต้องถึงจริงๆนะ คืนนี้เนี่ยจึงมองว่าสเปเซียนะครับน่าจะ rotation พอๆกันกับเจนัวนะครับ แต่เจนัวเนี่ยยังมีทีเด็ดทีขาดอยู่ที่มัตเชียเดสโตรนะครับ ดูแล้วเนี่ยมองว่าคืนนี้เจนัวไม่แพ้นะครับ และลุ้นเสมอได้ดีไม่ดีเนี่ยฟลุกเอาชนะก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าคืนที่ผ่านมาเนี่ยเกมที่ผ่านมาของเจนัวเนี่ย เขาพักผู้เล่นกองหน้าอย่างฟิลิเป้ไซเซโดนะครับ แล้วก็ให้เดสโตรเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้าคนเดียว ถ้าคืนนี้นะครับใช้หน้าคู่มองว่าเจนัวไม่แพ้และมีโอกาสลุ้นชนะได้มากกว่านั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจคู่หนึ่งเลยในค่ำคืนนี้เมื่อเอซีมิลานจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกระทิงหินโตริโนคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 ของค่ำคืนนี้นะครับเอซีมิลานเจ้าบ้านตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงของศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 9 นัดชนะ 8 เสมอ 1 ยังไม่เคยแพ้ใคร ยิงได้ 22 เสียไป 9 ประตูมี 25 คะแนน ตามหลังจ่าฝูงอย่างนาโปลีเพียงแค่ประตูได้เสียเท่านั้นนะครับ ส่วนโตริโนตอนนี้อยู่อันดับ 12 ลงเล่นทั้งหมด 9 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 4 ยิงได้ 12 เสียไป 10 ประตูมี 11 คะแนน ผลงานล่าสุดของทางมิลานนะครับคือการบุกไปเอาชนะโบโลญญามาได้ 4 ประตูต่อ 2 แต่ทว่าเกมนั้นเนี่ยโบโลญญาโดนใบแดงไปถึง 2 คนนะครับทำให้จะแพ้มันก็ไม่แปลกนะครับและที่สำคัญเนี่ยในเกมนั้นนะครับรู้สึกว่ามาโก อานาโตวิชนะครับกองหน้าตัวหลักของทางโบโลญญาเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บอีกนะครับมันทำให้เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับสำหรับเจ้าบ้านก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ เกม ล่าสุดของทางโตริโน่เนี่ยก็คว้าชัยชนะมาเหมือนกันนะครับคือการเปิดบ้านเอาชนะเจนัวมา3-2 คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของโตริโน่เมื่อวันที่ 13 พฤษภาที่ผ่านมาและเกมนั้นเป็น AC มิลานนะครับที่บุกมายำใหญ่ใส่โตริโน่ไปถึง7-0 แบบไม่มีใบแดงเกิดขึ้นในเกมด้วยซ้ำนะครับถือว่า น่าจะแพ้ทางกันมากๆในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของ AC มิลานในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนั้นเจอกันเมื่อวันที่ 10 มกราในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเกมนั้นก็เป็น AC มิลานนะครับที่เอาชนะไปได้2-0 เกมนี้นะครับในส่วนของ line up เนี่ยมองว่า AC มิลานนะครับน่าจะใช้ชุดใหญ่ มากพอสมควรเลยนะครับทำให้ ขุมกำลังของทางมิลานเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับแล้วเกมที่ผ่านมาเนี่ย ปีกขวานะครับอย่างคาซิเลโชนะครับก็เจ็บอีกนะครับก็ถือว่ายังมีเซเลเมเกอร์อยู่นะครับทดแทนได้นะครับถึงจะไม่ดีเท่าก็ตามนะในสายตาของเฮียนะครับแต่ก็ยังดูแล้วขุมกำลังค่อนข้างจะเหนือกว่าส่วนโตริโน่ในเกมที่ผ่านมาเนี่ย เดนนิส ปราดนะครับที่ยืมมาจากเลสเตอร์โอล่าไอนาที่มาจาก ฟูแล่มนะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งนั่นก็คืออันเดรียเบลลอตติเนี่ยได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองและเกมนี้มองว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูน่าจะให้โอกาสของเบริชานะครับให้ยืนเฝ้าเสามองว่าน่าจะเหนียวกว่ามิลินโควิดซาวิชนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยแน่นอนนะครับหลายๆคนมองว่ามิลานผ่านสบาย เฮียก็มองว่าอาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะมากกว่าเพราะว่ามิลานเนี่ยไม่ค่อยที่จะชนะคู่แข่งได้ขาด ถึง2ลูกนะครับคืนนี้ถ้าชนะแค่1ลูกเนี่ยชนราคานะครับแต่มองว่าโตริโน่ที่มีเบลลอตติมีการโต้ที่น่ากลัวพอสมควรและคืนนี้มองว่าโตริโน่ลุ้นเสมอได้นะครับเลือกราคา safe ไปที่1ลูกนั่นแหละครับผมสำหรับคู่นี้ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพของอังกฤษกันบ้างอาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 ของค่ำคืนนี้นะครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้ด้วยการเอาชนะวิมเบิลดันมา3-0 ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยดวลจุดโทษนะครับเอาชนะฟูแล่มมาได้นะครับก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะครับในเกมที่ผ่านมาและไม่คิดว่าจะต้องถึงขั้นดวลจุดโทษเลยนะครับสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลเอาชนะแอสตันวิลล่าในบ้านตัวเองมา3-1 ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตันมา1-1 คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็เป็นอาร์เซนอลที่เอาชนะไปได้4-2 เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยแน่นอนนะครับด้วยความเป็นฟุตบอลคาราบาวคัพเนี่ยมันทำให้ หลายๆทีมนะครับส่งผู้เล่นชุดสำรองลงทีนี้เรามาคาดการณ์ในส่วนของผู้เล่นสำรองนะครับเกมนี้อาร์เซนอลน่าจะใช้เบรนเลโน่นะครับยืนเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็เซนเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นร็อบโฮดิ้ง นะครับร็อบโฮดิ้งแล้วก็หน้าอีกคนนึงถ้าปาโบมารีไม่เจ็บนะครับน่าจะได้ลง ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นเซอัสโคลาซิเนกแบ็กขวาเนี่ยเซดริกซัวเรสโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ในเกมที่ผ่านมานะครับเป็นตัวสำรองก็น่าจะได้ลงแล้วก็โอกาสดาวรุ่งอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่น่าจะได้ลงสนามเคาะสนิมในคืนนี้ส่วนทางลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเกมที่ เจอกับวูฟแฮมตันเนี่ยพักผู้เล่นไว้หลายคนเหมือนกันนะครับทั้งชาลีเครสเวลนะครับแล้วก็ ไทเลอร์โรเบิร์ตคาวินฟิลิปอดัมฟอร์ชอนะครับก็เหมือนกับว่าทางลีดส์ยูไนเต็ดของบีเอลซ่าเนี่ยเก็บผู้เล่นเพื่อที่จะมาดวลกับอาร์เซนอลในศึกคาราบาวครับถ้าดูขุมกำลังจริงๆแล้วนะยังมองว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยมีความเหลื่อมมากกว่าแต่แปลกคืออาร์เซนอลเนี่ยเปิดราคาต่อค่อนข้างแรงนะครับแรงกว่านัดที่เจอกับแอสตันวิลล่าอีกดังนั้นนะครับคู่นี้มองว่าบอลถ้วยเล็กเนี่ยเด็กอาร์เซนอลใจสู้นะครับเล่นแบบไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่มองว่าคืนนี้อาร์เซนอลเฉือนเอาชนะลีดส์ไปได้2-1นะครับ คู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับเชลซีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 ของค่ำคืนนี้นะครับเชลซีเจ้าบ้านผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้นะครับด้วยการดวลจุดโทษเอาชนะแอสตันวิลล่าก็ถือว่าตึงมือพอสมควรนะครับส่วนผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มนอริชไปถึง7-0ส่วนเซาแธมป์ตันนะครับผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้ด้วยการดวลจุดโทษเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าตึงเหมือนกันนะสำหรับทางเซาแธมป์ตันนะครับกว่าจะเข้ามาสู่รอบนี้ได้ส่วนผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเบอร์ลี่มา2-2คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของเชลซีแล้วก็เป็นเชลซีนะครับที่เอาชนะไปได้3-1เมื่อวันที่2ตุลาที่ผ่านมานี่เองแต่นั่นนะครับมันเป็นเกมในพรีเมียร์ลีกและก็เชลซีเนี่ยใช้ขุมกำลังชุดใหญ่ด้วยนะครับเซาแธมป์ตันเกมนั้นที่แพ้เนี่ยโดนใบแดงไป1คนนะครับจะแพ้มันก็ไม่แปลกนะ ดังนั้นนะครับเกมนี้เรามาวิเคราะห์ในส่วนของผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในคืนนี้นะครับ ผู้รักษาประตูของเชลซีน่าจะใช้เป็นเคปา อาริซาบาลังกานะครับโอ้โหอ่านชื่อโคตรยากเลยนะครับแต่ก็พยายามอ่านให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ในส่วนของเซนเตอร์3คนนะครับมาลองซาอันเดรสคริสเตียนเซนแล้วก็เซซ่าแอสปิลิเกตาน่าจะได้รับโอกาสในค่ำคืนนี้ส่วนมาคอสอลอนโซนะครับเกมที่ผ่านมาเป็นตัวสำรองน่าจะได้ลงแทนเบนชิเวลในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนคนอื่นๆนะครับที่น่าจะได้ลงคืนนี้เนี่ยซาอูนิเกตนะครับ แล้วก็รูเบนรอบตันชีคาคิมซีเยก บรรดาพวกนี้นะครับน่าจะได้รับโอกาสลงสนามแต่ก็ดูเหนือกว่าเซาแธมป์ตันมากพอสมควรนะครับเซาแธมป์ตันคืนนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าจะยัดชุดใหญ่ลงมาเลยหรือเปล่าเพราะว่าเซาแธมป์ตันเกมถัดไปเนี่ยเจอกับวัตฟอร์ดมองว่า ไม่น่าจะจริงจังเท่าไหร่นะครับเกมนี้เนี่ยน่าลุ้นมากกว่าเพราะว่าถ้าชนะตบเชลซีได้ก็จะเข้าสู่รอบต่อไปทันทีนะครับเข้าสู่รอบลึกๆมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว เซาแธมป์ตันนะครับคืนนี้เนี่ยเฟรเซอร์ฟอสเตอร์น่าจะได้ยืนเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับส่วนตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยน่าจะเป็นคายวอลเกอร์ปีเตอร์หรือบางครั้งเนี่ยคายวอลเกอร์ปีเตอร์จะได้โยกไปในตำแหน่งแบ็คซ้ายและเหมือนจะทำได้ดีด้วยนะครับ ส่วนคนอื่นๆนะครับที่คุ้นชื่อคุ้นหูเนี่ยอย่างไลอันโก้นะครับคืนนี้ก็น่าจะได้ลงส่วนนาธานเทลล่าสจวตอาร์มสตรองมุซาเชเนโปเชอดัมแล้วก็อดัมอาร์มสตรองมองว่าคืนนี้ เซาแธมป์ตันเปิดเกมรุกใส่ทางเชลซีอย่างแน่นอนนะครับเกมนี้เนี่ยเชลซีจะต้องชนะถึง2ลูกนะครับมองว่าด้วยบอลถ้วยนะครับน่าจะค่อนข้างสูสีนะครับดีไม่ดีจบเสมอดวลจุดโทษอีกก็เป็นได้นะครับดังนั้นคู่นี้มองว่าเซาแธมป์ตันน่าเชียร์กว่านั่นเองนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ด5ทีมสำหรับค่ำคืนนี้นั่นก็คือซาแลนิตาน่าเจนัวโตริโนอาร์เซนอลและสุดท้ายเซาแธมป์ตันนะครับ
อย่าลืมนะครับผม หากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผมและใครอยากสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันแล้วก็เฮียขอฝากสปอนเซอร์ของเฮียไว้ด้วยนะครับผมกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ